สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้แอดมีเวลามาทำคลิปนะคะก็เลยลองมาคลิปนี้ให้ดูนะคะ แอดจะมัดรวม หุ้นมัดรวมแล้วก็ฮานอยสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ใส่ด้วยกันนะคะเพราะว่า วันนี้แอดมีบวงสรวงตะปูที่หมู่บ้านนะคะต้องรีบไปแต่เช้าก็เลย กลัวไม่ทันก็เลยมาทำให้ทุกคนนะคะอ่ะแอดมัดรวมเลยนะคะเดี๋ยวเอาหุ้นก่อนนะคะ หุ้นมัดรวมนะคะหุ้นมัดรวม หุ้นมัดรวมวันที่สิบเนาะวันนี้ สิบศูนย์ แอดจะไปแบบเร็วๆนะคะเด่น วิ่งรูด อ่า หุ้นมัดรวมหก เจ็ด สอง สาม เก้าศูนย์วิ่งรูดหกกับสอง สามเจ็ดสามเก้า ศูนย์ สามหก ไม่ใช่ สามสอง หกเจ็ด สามสาม โอเคค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยว ต้องตั้งคลิปแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้า ถ้าแอด ไปเขียนมือจะสั่นกว่าทุกคนสั่นนะคะ ฟัน หก เช้า สอง บ่ายอ่ะ เดี๋ยวทำให้เร็วๆสองสองสอง โอเคค่ะ โอเคโอเคประมาณนี้นะคะทุกคน อ่า เดี๋ยว จะวินในตารางนะคะสามสองสองสามหกเจ็ดเจ็ดหกสี่สองสองสี่หกเก้าเก้าหกนะคะเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้า สามสี่สี่สามหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะวันนี้อ่าวิ่งรูดจะมีหกหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็ สามสามนะคะสามสามเลยนะ อ่าวันนี้แอนให้ฟันหกรอบเช้านะคะแล้วก็ฟันสองรอบบ่ายเนาะหรือใครจะฟันทั้ง ทั้งสองรอบเลยก็ได้นะคะตัวเจาะของแอดก็จะมีสามสองสองสามหกเจ็ดเจ็ดหกสองสี่สี่สองนะคะที่แอดเจาะให้นะชัดหรือเปล่าคะทุกคน ถ้าแอด ทำคลิปเขียนแล้วมือจะสั่นนะคะแบบนี้ก็แอดก็เลย ทำให้นะคะ โอเคค่ะแค่นี้นะคะแอดรีบรีบไปแล้วเดี๋ยวเขาบวงสรวงนะคะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนจ้า